ยินดีต้อนรับเว้ยเข้าสู่เรื่องที่สาม คือตอนนั้นกูเล่าไปแล้วก็เข้าสู่เรื่องที่สามได้เลย คือเรื่องที่สามเป็นเรื่องของเพื่อนกู คือตอนนั้นอ่ะพวกเราไปทัศนศึกษากันในตอนปสามซึ่งปหนึ่งกับปสองกับอนุบาลเนี่ยกูไม่ได้ไปหาอะไรเลยทุกคน ไม่ได้ไปทัศนศึกษากับเขาเลยเว้ย คือกว่าแม่กูจะให้ไปก็ปสามนะทุกคนนะ คือตอนนั้นอ่ะกูไปเที่ยวกับเพื่อน ซึ่งกูก็ได้บาดแผลมาด้วย แต่อยู่ดีๆไม่หาย คือเดี๋ยวเราจะเล่าประวัติเกิดเลย คือรถที่ผมนั่งอ่ะมันจะเป็นรถแบบรถเมล์สองชั้น คือคนขับ แล้วคนขับอ่ะจะนั่งอยู่ข้างล่าง คือมันก็เป็นสองชั้นเนาะ คือเบอร์ค่ะก็นั่นแหละ หรือมันก็หนึ่งชั้นก็เป็นหนึ่งชั้นนั่นแหละทุกคน แต่ว่ารถผมอ่ะมันจะสูงกว่ารถของสามทับสองซึ่งมันจะมากัน คือรถของทับหนึ่งกับทับสองเนี่ย มันจะแยกกันเว้ย คือรถของทับหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นรถคันสีเหลือง คันสีเหลืองอ่ะ เออ ส่วนรถของทับสองใช่ไหม ส่วนรถของทับสองก็คือแบบจะมาครบเลยนะ ทับสองทับสองนะ จะเป็นรถสีม่วงจอด คือตอนนั้นอ่ะ คือยายผมก็มาส่งไง มาส่งเสร็จปุ๊บเขาก็ บอกลาผม ผมก็นั่งเล่นโทรศัพท์อะไรไปเรื่อยเปื่อยของผมเนาะ เล่นไปเรื่อยๆเฮ้ย เสียงมันแบบลำเสียงลำโพงดังปิ๊ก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 เลยเว้ย คือตอนนั้นอะผมก็ไม่ได้สนใจอะไร แต่ที่น่าสนใจก็คือบนรถเมล์อะ คนคนมาเต็มแต่ กูได้ยินแต่เสียงครูพูดเลยเว้ย เหมือนแบบไม่มีใครพูดเหี้ยอะไรเลยแทนที่กูก็เห็นปากทุกคนขยับอะ เหมือนกูโดนใครก็ไม่รู้อุดหูไว้เว้ย คือกูก็หาสาเหตุว่าทำไมกูแปลกๆไป พอกูหาไปได้ไม่นานไอ้เหี้ย กูหลอนเลยเว้ย คือเรื่องที่สามนี้เราก็จะเอาไว้ อี พี นี้ก่อน คือ มันเป็นแบบว่าในรถบัสกูไอ้เหี้ย กูไปซื้อของที่เซเว่น คนในเซเว่นแม่งก็ไม่ให้ กูไม่ได้พูดเหี้ยอะไรเลย เพื่อนกูแม่งกูไม่เคยพูดกับกูไม่พูดอะไรกับกูเลย แล้วหลังจากนั้นใช่ไหม อยู่ดีๆ กูตกบันไดพอกูจะขึ้น กู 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 กูจะขึ้นรถบัสกูตกบันได และแบบภาพมันมืด เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าไม่รู้นะ เดี๋ยวกูจะทำให้รู้ว่าภาพมันมืดแบบไหนเนี่ยเนี่ยมืดแบบนี้เลยเว้ย เนี่ยเนี่ยมันมืดแบบนี้เลย เนี่ย มันจะมืดแบบนี้ เออ ไอ้เหี้ย แล้วหลังจากนั้นใช่ไหม ก็ได้เลยนะ ไอ้เหี้ยแม่ง โอ้ยสัตว์เอาเลยแล้ว เอาอีกแล้ว แต่ก็มือหาสาเหตุนี้อู้กูได้ยินสองรอบแล้วไอ้เหี้ย กูดูไอ้เหี้ย อุ้ยน่ากลัว อุ้ยขนลุกเลย กูขนลุกจริงนะเว้ยเฮีย แต่กล้องมึงถ่ายเอาดีเว้ยเฮีย คือก็ใช่แล้วใช่ไหมล่ะที่เรารู้เห็นมา เฮียเพ่ง เงาใครวะ มือมือมือไปดูดี โอ้โห เงาใครเอ้ยเฮีย โอ้ยเงาใครวะไอ้เหี้ยเงาใครเนี่ยโอ้ยเอาไอ้สัตว์ โอ้ยอยากจะโผล่มาอีกเหี้ยเอ้ยกูไม่อยู่เลยมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว สัตว์เอ้ยน่ากลัวมากทุกคน เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรื่องที่สามก็จบแล้วนะเดี๋ยวเราก็ต่อ อี พี นะทุกคนแล้วไปเลยกูกลัวมากเลย ตู ตู